อ่าเปิดแต่กวนช่างเอี่ยวครับ เปิดแต่สามชาใส่เอี่ยวลั่นทุ่งครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับผม ตีเล็กสายมันครับ สายมันสายฮาล่ะ ไม่มันไม่ฮาก็ไม่มาครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับก็จะห่างๆเหินหน่อย ไม่ได้มาหลายวัน คิดถึงเหมือนกันครับน้องนนท์ดัมซิ่ง เอฟ ซี หลายๆคนก็คิดถึงคิดถึง อยู่นี่เขาก็มีช่อง YouTube หลายช่องนะ
เริ่มเข้าแบบจุดศูนย์กลางช่องรวม YouTube แล้วครับ
เอี่ยวลั่นทุ่งก็มาแล้ววันนี้ มาปะทะกัน อยู่นี่มีช่องอะไรบ้าง
โอ้
นนท์
นับไม่ถ้วนเหรอ
นับดูดิ
เอาแบบอยู่ตรงไหนอยู่ประโคนชัยนี่นะ
เอาเนี่ยทีมงานโทนหนึ่งเนี่ย
โอ้
เริ่มแต่เสียตินเลย เสียตินก็มีสองช่องเนาะ
ดิน ดินรถดำสวยๆจารัส
เออ
ก็ อะไร แล้วก็ อะไร แล้วก็พี่นนท์รถดำซิ่ง
พี่นนท์รถดำซิ่ง
บอบอยหกล้อ อะไรหรอหกล้อซิ่งหรอ
เสียบอยนี่บอบอยหกล้อซิ่ง
อาจารย์ ครับอาจารย์อะไรครับอาจารย์โอดำซิ่งหรอ
จานโอดำซิ่ง
ใครอีก
ทอทงล่ะ
ทอทงฮานามิแต่แกไม่ได้
ทอทงฮานามิ
แกไม่ได้ถ่ายนานแล้ว
อ๋อ
แกเคยลงอยู่
ถ้าถ้าหมอตาลอยู่ก็
แล้วก็ใคร หมอตาลรถไถซิ่ง
อ่า หมอตาลรถไถซิ่ง
แล้วก็ใครชออะไรชูลูกอีสาน
ชูลูกอีสาน แล้วก็
ใคร
อีกเสียอ้ำ
โอ้อะไรวะ
ล็อกกี้อินดี้สายจวด
ลักกี้อินดี้สายจวด
เออ แล้วก็มีเอี่ยวลั่นทุ่ง เจ๊จ๋าลั่นทุ่ง
เจแนน
เจ๊แนนนี่อะไร
จำชื่อไม่ได้
เออใครใครรู้ช่องเจ๊แนนนะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ แล้วก็มีวุ้นเส้นสายมัน ตีเล็กสายมัน นี่แหละ ที่อยู่ตอนนี้นะครับ ตอนเวลาปัจจุบันนี้ที่ทีมงานโทรหนึ่ง
โอ้สบายบ้านกวน
มาวิ่งนี่ประมาณกี่วันนน
โอ้นี่โอ้
งานเยอะไหม
พี่ห้าร้อยกว่าเที่ยว
ห้าร้อยก็เที่ยว ถ้าได้วันละร้อยเที่ยวก็ห้าวัน
แต่งานมันงอกเรื่อยๆ
อืม ดีดีดี
สิบแล้วมั้งนี่หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเที่ยวนี้
เอฟ ซี อยากให้แต่เอารถมาวิ่งกับทีมงานโทนหนึ่ง ไปวิ่งกับน้องนนท์เลยพี่ตีจะได้อยู่ใกล้ชิดกัน
แต่รถรถแบบยังน้อยอยู่นะปีเนี่ย
เอารถยังน้อยอยู่บ่
น้อยถือว่าน้อยแต่ส่วนมากจะแปดเก้าคัน
อ๋อ
ส่วนมากจะเยอะ ปีนี้น้อย ปีนี้กี่คัน สามสี่ห้าหกเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าคันเอง
ห้าคัน
ปกติแปดเก้าคัน
อืม วันนั้นที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะเราเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ ดีแล้ว ผมจะไม่ถะ
แต่ตอนแรกอะเจ็บข้อมือแต่มันหายเจ็บข้อมือแล้ว
อ่า
นี่มันแบบปวดปวดตรงเนี้ย ปวดท้อง
มันหมุน
ไม่มันมันมันไม่มันไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับแบบรถชนไหม
อ๋อ
แต่มันปวดตรงเนี้ย
กินเยอะมันก็เลยจุกเสียด
เหมือนแบบลำไส้อะลำไส้อักเสบหรือเปล่า
ลำไส้อักเสบมันคนไม่กินข้าวนะ คนกินแต่เหล้ากิน กินแต่กาแฟ
ไม่แบบ แบบ เวลาแบบเผื่อกินข้าวไม่ตรงเวลาหรือเปล่าด้วย
เอาเราเคยกินข้าวไม่ตรงเวลาอยู่บ่ พี่ว่าไม่น่าใช่นะ
วันเนี้ยก็ไม่ตรงตอนเช้า ตอนเที่ยงก็ไม่ตรง
วันนี้โทรหาสาวนุ่นกี่รอบแล้วครับ
โอ้ รอบเดียว
รอบเดียว
ตอนเช้าด้วยรอบหนึ่ง
สองรอบ
ออกมาจากผมออกมาจากบ้านตีสาม
อืม แล้วก็ก่อนนอน ก่อนนอนทุกวัน
นอนก่อนนอนก่อนนอนก็บางวันบ้าง บาง
วัน วันไหน
บางวันไม่ได้คุยบางวันก็คุยบ้าง
อ๋อ วันไหนเหนื่อยก็หลับก่อนกัน
อืม
เอฟ ซี เขาเป็นห่วง น้องนนท์หวานอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ไม่มาถาม หวานเหมือนเดิมเนาะ
ปกติครับ
ปกติทุกอย่างนะครับ
หวานบ้างไม่หวานบ้าง
ช่วยบอก เอฟ ซี หน่อยอย่ามโนไปเอง
<laughs> สีก็อย่ามาโนเองนะ
<laughs> นะครับ ได้ยินจากปากแล้วนะครับ เอ่อ เอฟ ซี ที่ เอ่อ ติดตามเนี่ย ติดตามพระเอกเมืองช้างของเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซ้ายว่าง ก็คือ ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ น้องนนท์ แต่บางครั้งเนี่ย เอฟ ซี ก็มโนไปเอง มโนไปว่า อย่างนั้นอย่างนี้บ้าง <laughs> เอาเป็นว่ารู้กันนะครับ ผมจะไม่พูดมาก ถ้าพี่มาเร็วกว่านี้นะนนท์ ไอเห็นบ้านหมู่บ้านตรงที่เข้ามาไหม
อ่าครับ
ปากทางน่ะ ตรงที่มันมีโค้งสองโค้งน่ะ
ครับ
และมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ๋อเห็นอยู่
เออ อย่างงามเลยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรหรอเหมือนสาวญี่ปุ่น
<laughs> ว่าจะพาวุ้นเส้นจอดแล้ว
แต่ผมผมไม่ได้สังเกต
พอพี่บอกว่า เฮ้ย โอ้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวสวยจังจอดกินก่อน วุ้นเส้นบอก สิไปกินกับไปกินคนเดียว บ่ลงไปกินน้ำดอก
<laughs>
<laughs> ก็เลยอดเลย ตอนนี้ก็ทิ้งวุ้นเส้นกับพี่เอียวเจ๊จ๋าแล้วก็เจ๊แนนครับเมาส์มอยกันอยู่ เขามานานหรือยังพี่เอียว
มาก่อนพี่ตีแป๊บเดียวเอง
อ๋อมาก่อนแป๊บเดียว
พอจอดกินข้าวแกก็มา
มาทันช็อตที่เรากำลังหวานกับสาวนุ่นอยู่พอดีเลย
ไม่ก็นุ่นโทรมาพอดี
อ๋อนุ่นโทรมา
แล้วพี่เดียวกำลังถ่ายคลิปอยู่
น้องนุ่นโทรมา โทรมาถามว่า
โทรมาว่าทำอะไรอะไร
เอ้ยกินข้าวยังตัวใช่ไหม
ครับ
<laughs> โอ้ยหวานแต่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวสาวนุ่นวิ่งดินอยู่ไหนตอนนี้
อยู่น่าจะเขตสังขะ
เขตสังขะ
ไกลอยู่ไกลจากบ้าน
ทีมงานมารีรัตน์ป่ะ
ไม่ใช่อ่ะพี่ทีมงานอะไรไม่รู้ ไม่รู้จักชื่อทีมงาน
ทีมงานใหม่แล้ว ต้องไปเยี่ยมน้องนุ่นซะแล้ว ถ้าไปเยี่ยมน้องนุ่นเนี่ย จะส่ง หัวใจไปให้น้องนุ่นหรือเปล่า
ส่ง ส่งไป
ส่งไปเลยใช่ไหมเออ
ไปครึ่งหนึ่งพอ
ฮะ
ส่งไปครึ่งหนึ่งพอ
ส่งไปครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งนึงล่ะ
ไป ครึ่งหนึ่งเก็บไว้หายใจ
เก็บไว้ทำไมนะ
เก็บไว้ใช้ชีวิต
<laughs> เก็บไว้ใช้ชีวิตนะครับ
เก็บไว้ใช้ชีวิต
<laughs> ให้ครึ่งหนึ่งก่อนอีกครึ่งหนึ่ง ให้ให้ให้นุ่นดูแลครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวดูแลเอง
นนท์ก็จะดูแลนะครับ
ให้หมดไปแล้ว
แล้วของสาวนุ่นอยู่กับนนท์เต็มดวงหรือว่าครึ่งหนึ่ง ฮะ
นี่ อยู่
อยู่ครบไหม
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็อยู่กับเขา
ครับ
เออเหมือนกันนะครับ ก็เอา เอาหัวใจของสอง สองคนนี้ มาประกบเข้าหากันมันก็จะเป็นหัวใจหนึ่งดวง
ลืมขับรถไถซะบ่นี่
อยากขับรถไถอีกแล้ว
นี่มันไม่มีคนดันให้พี่
เราขับเป็นไหมน่ะ
เป็น
เอาลงไปดันเลยที่
เฮ้ยจานโอขับแล้วนู่นไง จานโอมาแล้ว
ไหนจันโอ
จานโอเดินเข้าไปแล้ว
อ๋อ
อ้าวรอบนี้มีตัวตัวแจกด้วย
อ้าวแล้วรถจานโอ ใครขับจอดไว้
จอด
นี่ครับ การถอยเนี่ยนนท์ มันยังดังอยู่ใช่ไหมพวงมาลัยนะ น้ำมันเครื่องเราเหลือไหม
ดังนิดเดียวมันไม่ได้ดังเยอะ
นั่นแหละเอาหยอด นี่หยดตรงนี้นะ
ยังยังไม่ได้สิบเที่ยว
ออกเบาๆเด้อ ออกตัวเบาๆเด้อ อันนี้ไม่ได้กี่เที่ยวแล้วสิบสี่เที่ยวไหม
สิบไอ้ตรงนี้นะตรงเนี้ยเที่ยวที่ห้า
นอน ออกตัวเบาๆเด้อระวังหลังคาด้วย นอน นอน
นี่นี่หยอดหยอดนะ
เบาๆเด้อเบาๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเบิ้ลใส่จานโอครับ
เอาไป
ทางค่อนข้างแคบครับ ตบท้ายโชว์ เนี่ยเอาหยดใส่ตรงนี้นะ เวลาตั้งพวงมาลัยตรงใช่ไหม
ครับ
ให้หยดตรงนี้หยดตรงนี้ให้มันไหลลงไป หายเลย เขาพี่ก็ดังแบบนี้แหละ น้ำมันเครื่องใหม่นี่แหละหยดไปสักสี่ห้าหยด เงียบกริบ เรียบร้อยครับหนึ่งเที่ยวผ่านไป จวด บ้านนี้มีสาวเยอะไหมนนท์
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นหรือเราไม่มอง
โอ้ยพี่
<laughs>
ไม่ผมขับโอ้ยาย อ๋อ
มองใครก็เห็นเป็นหน้าสาวนุ่นหมดละมั้งนี่ ใช่ไหม
ครับ
เหมือนตอนพี่ใหม่ๆเนี่ยก็อย่างนี้แหละเห็นสาวคนอื่นนี่โอ้เป็นหน้าวุ้นเส้นหมดเลย
ผมไม่เห็นสาวคนอื่นเลย
อ๋อไม่เห็นสาวคนอื่นเลย
มีแต่คนแก่
มีแต่คนแก่ กินน้ำไหมนนท์ มาขายน้ำหรือเปล่า
ขายกล้วยกล้วยทอด
โอ้แม่ค้าสวยด้วยนะนี่
อร่อยอยู่
ได้ซื้อแล้วบ่
ลุงอ้ำซื้อไปฝาก
อ๋อลุงอ้ำซื้อไปแล้ว จวดครับจวด นี่เป็นสเต็ปการขับ เดี๋ยวส่องไป เอฟ ซี ก็เอ้า แหวนหายไปไหนอีกอยู่นะครับอยู่นะครับเดี๋ยวเป็นประเด็นอีกโก
เขาไม่ตีคันเร่งแข็งไหม
ไม่เบาหวิว
ผมอ่อนเฮ้ยของผมแข็ง
เอาสปริงออกตัวหนึ่ง
นั่นเลยไม่ผมทำปั๊ม
ฮะ
ทำปั๊ม
ทำปั๊มอะไร
โอ้ยายนี่ ทำไมไม่ชิดทางนี้โต
ไป
โอ้
<laughs>
โอ้
ใหญ่กึ่งกึ่งงักงัก
ขับรถอะไรอย่างงี้โตดีนะแม่เลี้ยวมาเหมือนในในขาวเนาะ
เออ
โอ้เลี้ยวมาแม่งเลี้ยวมาได้ครึ่งถนนหันมามองรถโอ้
แล้วก็โดนโดนชนตุ้ม
รถดำไม่เชิญล้อรถกระบะ
โชคดีว่าน้องนนท์เบรกทันครับเมื่อสักครู่นี้
ผมกลัวไอ้ขับไอ้รถขับแบบแล้วแบบรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าเงี้ย
อืม
ผมต้องแบบ ต้องเซงอย่างเดียวอ่ะต้องหาจังหวะเซงให้ได้ไม่งั้นนี่ บางทีไม่กล้าเซง
<laughs>
ยิ่งแต่คนแก่ขับอ่ะโอ้พี่ เดี๋ยวก็เซไปเซมา
อืม
เหมือนคนเมา
ไป ไปดูดวงไหมพี่พาไปดูดวงไปไหมถ้าถ้าเปิดถ้าพาไปเนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง องค์ดำ อาจารย์ดำ แม่นมาก
ไม่กล้า
ไปนั่งอย่างนี้รู้เลยเฮ้ย
ไม่กล้าดู
<laughs>
ดวงตกแล้วช่วงนี้
แกจะทักเลยนะเฮ้ยมึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ รีบแก้นะอ่า
ดวงตกแล้ว
เฮ้ยแฟนมึงกำลังมีชู้นะอะไรอย่างนี้เออแกจะบอกหมดเลยไปดูไหมน่ะ
โอ้ ไม่ไปหรอกพี่
อ่า <laughs>
ไม่กล้าเลย ไอผมสะเดาะเคราะห์แล้วตอนวันเกิดอะไร ใช่ไหมแกก็สะเดาะเคราะห์ให้เนาะ
ไหน
หลวงตา
ไม่แกก็ สวดให้เป็นพิธีนั่นแหละแต่สะเดาะเคราะห์อีกเนี่ยอีก อีกอย่างหนึ่งนะ ของพี่ก็ไปสะเดาะ ทุกปีเหมือนกัน ทุกวันอังคาร ที่บ้าน เขาจะมีทำพิธีเลย ไปไหมล่ะ
อืมพี่
แต่อายุเท่านี้ไม่น่าจะมีเคราะห์นะ
โอ้โห
<laughs> แต่ว่ามีแฟนแล้วก็ ธรรมดาแหละ เคราะห์อาจจะเยอะหน่อย เดี๋ยวโดนสาวนุ่นเคาะบ้างอะไรบ้าง
เคาะประตูห้อง
<laughs> ฮะ
เคาะประตูห้อง
เคาะประตูห้อง
ไม้เต็มเลย
เคยไปเคาะประตูห้องบ้านสาวนุ่นสักครั้งไหม
โอ้ยไม่เคยหรอก
ไม่เคย ไปบ้านสาวนุ่นเคยเข้าไปในบ้านเขาหรือเปล่า
เฮ้ย
อ๋อเคยแล้ว
เข้าแต่ครัว
เข้าแต่ครัวแต่ยังไม่เคยเคาะประตูห้อง
ห้องกับข้าว
นุ่นเมื่อไหร่จะตื่นมีไหม
ลงไป
นี่ครับรายการเช็คเที่ยว สิบเที่ยวแล้ว กลับมาถึงบ่อดินแล้ว เดี๋ยวพอไปถึงเจ้าสมพงษ์นะครับรถขุด เดี๋ยวผมก็จะลงปักหลักอยู่นั่นแล้ว
นะครับทั้งวันเลย
อยากขับอะไรทั้งวัน
ไม่กลัว
แมคโคร
ไม่เหนื่อยเหมือนเรือดำเนาะ
เหนื่อยสิใครบอกไม่เหนื่อย
พี่จริง
พี่ก็เป็นนักขับมืออาชีพมาก่อนนี่พี่โอ้ยความรับผิดชอบสูงนะแมคโครเนี่ย
ไม่แบบขับอย่างเดียวอ่ะถ้าแบบ ขับแบบ เราขับเฉยๆอ่ะ
อืมขับอย่างเดียวนั่นแหละเหนื่อยเหมือนกัน
ไม่เหนื่อย
มันเป็นงานที่ใช้ใช้สมองมากกว่าใช้แรงนะ
แต่รถดำอ่ะโอ้ โอ้ยกว่าจะหลบกัน ใส่เกียร์อีกเหยียบคลัตช์อีกเหยียบคันเร่งอีก มือก็โอ้ไมโครก็อยู่อย่างนี้เอง
นี่เราหนุ่มๆอย่างนี้เราขับหกล้อดีแล้ว
แกไปก็ขับแมคโครเนาะ
เออเปิดแต่สามชาติใส่อ่ะ
ช่างเอี่ยวขับโอ้
เพราะว่าขับหกล้อเนี่ยมันมันได้เข้าหมู่บ้านเนี่ย มันมีสาวๆให้ดูอาหารหัวอาหารตามเยอะ
โอ้
สมัยพี่นะ ตั้งแต่รถคันแรกมาคันที่สองนะ แคบเนี่ยไม่มีที่ว่างอย่างนี้หรอก
อ๋อเป็นไง
สาวเต็ม
เออพี่ดูอ่ะทำไมเป็นหลุมอย่างงี้
ท่อแตก
นั่นแหละใช่ไหม
เฮ้ย เรียบร้อยท่อแตก
เจ็บ
แตกแล้ว
อ้าว
ไปไปเลยเอาดินมาหยอดเอา เวลานั้นบรรทุกดินมาก็มาเท
ช่างเอี่ยวกลับแล้วบอก ยังไม่กลับด้วย โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหครับหลืมหลุมครับ พระเอกของเราครับ
ดู ปาก
ต้องเอารถไถมา ลูบลูบ ลูบทางหน่อย
อันตรายเนาะหลุมแบบนี้พี่
อืม
เนี่ยพลาด
อันตราย เสียอ้ำครับเสียอ้ำร็อกกี้อินดี้สายจวด เอานี่รถใครมาอีกแล้วนนท์
แล้วพี่เตยไงครับ
อ๋อเสียเต้ย นู่นบอกแกเดินอยู่นู่นบอก
ครับอยู่ไหนหน้าดิ
อ๋องานเสียเต้ยบ่เนี่ย
ครับ
งานเสียเต้ยนะครับ
ที่เวลาแบบหมุนพวงมาลัยไปอ่ะบางทีมันก็กดแต่ไม่ได้ยินเป็นไร
เป็นกับนี่แหละ มันไอระบบสัมผัสเนี่ยนะแกะออกมาแล้วก็ทำความสะอาด
หมุนไปหมุนมาปุ๊บ
อืม
บางตรงมันก็ไม่ได้ยินนะ
เออใช่
แต่บางตรงมันก็ได้ยินเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
อืม
เนี่ยเห็นไหม
อืม
เมื่อกี้มันเป็นกันนี้ใช่ไหม
ใช่ แป้นแป้นตัวจับ นี่ครับเสียเต้ยครับ
เฮ้ยมีคนขับด้วย ไม่มีคนขับเราเสียบอย่างเดียวเลย
เมื่อคืนเห็นเปลี่ยนซินกระบอกกันดึกดื่นเลย เสียงอะไรนนท์
เสียงหวอ
บอกมันขาหักบอกหรือยังไง
หักมันแบบมันไม่ได้หักหรอกมันขามันไม่ดีอ่ะ
อืม ดังดีไหมสองตัว
นี่ แต่มันลูกปืนมันไปหมดแล้ว
ลูกปืนอะไร
มันดังไม่นานมันดังแป๊บเดียว ลูกปืนข้างในมัน
ลูกปืนวอนะ อ๋อ อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับคลิปหน้าผมจะลงไปดูข้างล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้อง พาทุกๆท่านนะครับลาน้องนนท์ไปก่อนนะครับลงไปดูข้างล่างกัน
บ๊ายบาย
พอหอมปากหอมคอครับเอาน้องนนท์บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว